สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ มีนะครับมานำเสนอนะครับเหลี่ยมลีลานะครับ เหลี่ยมลีลา นี่แข้งหน้าอะไรเนี่ย
ครับข้างหน้า
ครับ
แม่นเลย
แม่นด้วยเนาะ นี่นะครับสองจุดสาม เนี่ยสิบเอ็ดเดือนละกันนี่สิบเดือน
ครับสิบเดือนปลาย
สิบเดือนปลายแล้วนะครับ งามไก่ตัวหนึ่งเลยนะครับ ร้อยสองจุดสาม นะครับ นี่ถ้าใครสนใจตักมาได้นะครับร้อยเหนือนะครับร้อยเหนือ ยืนรอเลย ครับผมคลิปนี้นะครับใครสนใจเข้ามานะครับเป็นเหลี่ยมลีลาเนาะเห็นนะครับแม่นจริงๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ครับผมคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ